มาถึงคำถามที่หลายคนเขียนมาถามว่าบางคนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มาเรียน หรือบางคนอาจจะไม่มีทุนทรัพย์พอในเรื่องของการจัดหาเคล็ดมงคลอะไรต่างๆ จะทำยังไงอยากจะมีชีวิตดีขึ้น
ก็เริ่มเริ่มนับหนึ่งครับ
อืม
อย่าเอาแต่คิด ให้ลงมือทำฮวงจุ้ยเนี่ยมันเริ่มทำได้ตั้งแต่ง่ายสุด อ่าแรกสุดเลยทำบ้านให้โล่ง นะทำบ้านให้มีการถ่ายเทอากาศดี
อืม
ทำบ้านให้ไม่มีมุมอับไม่มีจุดมืด
ครับ
อ่าทำบ้านให้ไม่มีของวางระเกะระกะ สิ่งของตกค้างค้างปีนะไม่ได้ใช้เอาออก
อืม อืม
ตรงนั้นก็เริ่มทำฮวงจุ้ยแล้ว แล้วสิ่งที่ดีๆเนี่ยจะเข้ามาทำให้เรามีศักยภาพในการทำฮวงจุ้ยต่อๆไป
อืมเริ่มจากสิ่งที่ง่ายๆก่อน
ใช่ครับ
นะทำบ้านให้สะอาดอะไรที่ไม่ใช้บางคน
ขออย่างเดียวให้ทำ
อืม
อย่าเอาแต่คิด
อืม
ครับ
มีอาจารย์เคยบอกเหมือนเหมือนผมเคยอ่านเจอในที่ตำราที่อาจารย์เขียนเนี่ยนะฮะอาจารย์บอกว่า ฮวงจุ้ยเนี่ยแค่คิดจะเริ่มก็ถือว่าเป็นการทำฮวงจุ้ยแล้ว
ครับ
อืมแล้วก็ขอให้เริ่มทำอาจจะยังไม่ต้องเป็นต้องมีเคล็ดหรืออะไรสักอย่างในบ้านแค่ขอให้บ้านสะอาดก่อนแล้วก็อะไรที่วางกองระเกะระกะรกเลอะเทอะ
ครับ
ทิ้งไปซะ
ครับ
เจออยู่คำหนึ่งที่เขียน สิ่งใดก็ตามที่ได้มาหรือมีอดีตฝังใจในทางที่ไม่ดีก็ไม่ควรจะมี
อ่าเพราะว่าทุกอย่างฮะมัน รับเอาไว้จารึกเอาไว้แล้วก็ค่อยๆปลดปล่อยออกมา
อือฮึ
อ่า การที่ ไปเก็บสิ่งที่ไม่ดีทำให้จิตเนี่ย มัวหมอง
อือฮึ
ก็ทำเท่ากับทำให้เกิดความเป็นอัปมงคลขึ้นเพราะนั้นเราก็ควรจะปลดปล่อยมันไปซะ
อืม อืม
เหมือนกับเรียกว่าเป็นถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็ต้องล้างมันบ้างไม่งั้นมันก็เต็มไปหมด
อืม อืม
สิ่งที่ดีๆก็ไม่มีโอกาสเข้ามาเรามีข้อมูลสำคัญสำคัญจะเก็บอ้าวกลายเป็นว่าคอมข้างในเต็มซะละ
อืม อืม
อ่ะเนี่ยเป็นลักษณะนี้
อืม